สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีบน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันพลอยชนกปักศรีสุวรรณค่ะ และจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้จัดงาน Thailand Smart Money สัญจรค่ะ เพื่อทำการเสนอสินค้าทางการเงินแก่นักลงทุนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ โดยมีนักธุรกิจและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี นายธนุศักดิ์เล็กอุทัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานเปิดงาน Thailand Smart Money สัญจร เพื่อบริการทางการเงินให้แก่นักลงทุนแบบครบวงจร โดยมีธนาคารใหญ่ของประเทศทุกธนาคารเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำแพ็กเกจทางการเงินมานำเสนอต่อประชาชนทั่วไป และนักลงทุนทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการเงินกู้ โดยจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ และเงื่อนไขดีๆ และความสะดวกรวดเร็วกว่าการไปติดต่อที่ธนาคารเช่น สินเชื่อบ้าน กู้ง่ายดอกเบี้ยต่ำ บริการเงินฝากกับโปรโมชั่นดีๆ รวมถึงบริการแนะนำให้คำปรึกษาการลงทุน ทั้งหุ้น กองทุน ทองคำ บริการลงทุนในรูปแบบการทำประกันชีวิต อีกทั้งการให้คำแนะนำด้านการศึกษา บริการให้แก่ผู้ประกอบการย่อยสามารถตัดสินใจรับบริการเพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในพื้นที่อย่างยั่งยืนและไร้ขีดจำกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตที่ ห้า จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ กำหนดจัดงานมหกรรมการศึกษารวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ขึ้นในวันที่ สอง ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ โดยนายจันตุรงค์ฉายแสง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดอกเตอร์วิชัยแสงสี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า กล่าวว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ร่วมกับโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดงานมหกรรมการศึกษา รวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ขึ้นในวันที่ สอง ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบหก ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า อำเภอเดชอุดม เพื่อเป็นการแสดงความร่วมมือร่วมใจของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สถาบันอาชีวศึกษาในพื้นที่ ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนทั่วไป และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเปิดเวทีให้นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ได้แสดงผลงานความสามารถ และแสดงผลงานความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน สู่สาธารณชน และนวัตกรรมเรียนรู้ของสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมสำคัญประกอบด้วย การรณรงค์อ่านออกเขียนได้ Communicative English ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน การส่งเสริมการศึกษาต่อสายอาชีพ การพัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียน ปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบ สร้างเครือข่ายพัฒนาหลากหลาย สู่ความยั่งยืนและพลังเด็กสร้างชาติ ดร.วิชัยแสงสี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า กล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานมหกรรมการศึกษารวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กำหนดเปิดงานในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายจันตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เดินทางมาเป็นประธานในพิธี พร้อมมอบนโยบายมอบโล่รางวัลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต้นแบบ พบปะครูและเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานความก้าวหน้าของครูนักเรียน และนวัตกรรมการเรียนรู้จากเครือข่ายสถานศึกษาต่างๆ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดพัน คน นอกจากนี้ในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยังมีกิจกรรมระดมพลังความคิด ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเสวนาทางวิชาการในหัวข้อ จัดการเรียนรู้อย่างไรเด็กไทยจะมีคุณภาพ โดยดร.สุภักดิ์พิบูล ผู้เข้าร่วมเสวนาทางวิชาการประกอบด้วย ผู้บริหารทางการศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้องกว่า สามพัน คน ซึ่งจัดงานมหกรรมการศึกษารวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า ในครั้งนี้ มีความคาดหวังที่จะให้ข้าราชการครู บุคลากรและผู้เข้าร่วมงาน ได้แนวคิดเห็นแนวทาง และสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับครูต้นแบบ ครูแกนนำ ผู้นำชุมชนท้องถิ่น มีความตระหนักร่วมกันพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน อาจจะทำให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมอยู่ร่วมกันอย่างสันติ สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข แล้วเรามาต่อกันที่การระดมกวาดล้างขบวนการขนย้ายไม้พยุงกันนะคะซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังคุมเข้มหนักค่ะกลุ่มนายทุนได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่มีการผลัดเปลี่ยนกำลังพลนะคะจึงเร่งระบายไม้ที่ซ่อนไว้ขนย้ายส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เมื่อเวลา หกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยเอกธนพรพงเสือรองหัวหน้าชุดที่ทำการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรนารีอำเภอเขมราฐรับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนย้ายไม้พยูงเข้ามาที่ท่าน้ำริมโขงเพื่อจะนำส่งข้ามฝั่งไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านจึงประสานไปยังนายวัฒนาสารรัฐหัวหน้าหน่วยอนุรักษ์ป่าอบสองเขมราชชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากด่านตรวจคนเข้าเมืองเขมราชร่วมกันวางแผนเข้าจับกุมโดยตั้งจุดตรวจบนถนนยุทธศาสตร์สายเขมราชโขงเจียมหน้าที่ทำการกองกำลังสุรนารีเขมราชมีรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นไททันตอนเดียวสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าขีดเก้าศูนย์ห้าจังหวัดน่านวิ่งมาด้วยความเร็วสูงเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเพื่อจะขอเข้าตรวจค้นแต่คนขับรถคันดังกล่าวกลับเร่งความเร็วแหกด่านหลบหนีไปอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จึงเร่งติดตามไปอย่างกระชั้นชิดประมาณ สี่ กิโลเมตรรถคันดังกล่าวได้เสียหลักฉลับลงข้างทางจากนั้นคนขับได้วิ่งหลบหนีเข้าข้างทางและสามารถหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบรถคันดังกล่าวพบไม้พยุงเกรด เอ ยาว สอง เมตรจำนวน หก ท่อนปริมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ลูกบาศก์เมตรมูลค่าประมาณ แปดหมื่น บาทจึงนำของกลางส่งมอบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามค่ะพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกันแถลงผลระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจโทธีรศักดิ์ กลิ่นพงษา ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม พร้อมด้วยพลตำรวจตรีอภิชาติเพชรประสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกันแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่ เกี่ยวกับอาวุธปืน อาวุธสงคราม วัตถุระเบิด ยาเสพติด รวมทั้งการลักลอบตัดไม้พยูง ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งในพื้นที่รับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดได้รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบสาม ราย ได้ผู้ต้องหารวม สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ยึดยาบ้าของกลางได้ ห้าพั พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เม็ด ยาไอซ์ หนึ่งจุดเก้า กรัม อาวุธปืนและวัตถุระเบิดจับกุมได้ ยี่สิบเก้า ราย ผู้ต้องหา ยี่สิบแปด คน ของกลางได้แก่วัตถุระเบิด หนึ่ง ลูก อาวุธชนิดต่างๆ ยี่สิบแปด กระบอก จับกุมการพนันทั่วไป จับกุมได้ สิบห้า ราย ผู้ต้องหา สี่สิบสี่ คน จับกุมตามหมายจับคดีค้างเก่า จับกุมได้ สิบหก หมาย และผลการจับกุมการลักลอบตัดและขนย้ายไม้พยุง โดยจับกุมได้ ยี่สิบสี่ ราย ผู้ต้องหา สิบเอ็ด คน ของกลางไม้พยุง สองร้อยเก้าสิบสี่ ท่อน ตรวจยึดรถยนต์ แปด คัน รถจักรยานยนต์ เจ็ด คัน พลตำรวจโทธีรศักดิ์ กินพงษา ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามกล่าวว่า ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้มอบนโยบายการทำงานในพื้นที่ ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีทำงานอย่างเข้มแข็งอยู่แล้ว โดยปัญหาใหญ่ในพื้นที่ที่ต้องเร่งแก้ไขคือการทะลักของยาเสพติดตามแนวชายแดน เช่นเดียวกับการปราบปรามลักลอบตัดไม้พยุง ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติและต้องขยายผลให้ถึงคนอยู่เบื้องหลังให้ได้ และเราจะมาปิดท้ายกันด้วยข่าวพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานี ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้ดิฉัน และทางทีมข่าวทีวีบนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานี อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสอง นาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วี Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ ซี ที เอช Broadband ที วี ครบทุกความบันเทิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี ถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี หนึ่ง ปี ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H, we share.
จังหวัดอุบลราชธานีขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนร่วมสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้านตำนานชาวอุบลและร่วมเป็นเจ้าภาพงานทอฝ้ายเป็นสายบุญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสมทบทุนก่อสร้างศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตติดต่อจองเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี